สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ อานนท์ลั่น 63 แค่โหมโรง ปีหน้าของจริง เผย 3 เรื่องใหญ่ จุดเปลี่ยนการเมืองปีหน้านายอานนท์ นำภา ทนายความด้านสิทธิมนุษยชน ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กอานนท์ นำภา ถึงการเคลื่อนไหวของราษฎรตลอดทั้งปี 2563 และแนวทางในปี 2564 โดยมีใจความว่า ความหนาแน่นของการชุมนุม ทั้งในแง่เนื้อหาและจำนวนคนของปีนี้ คือช่วงกลางเดือนตุลาคม เหตุการณ์สลายการชุมนุม และกวาดจับแกนนำนักศึกษา คือชนวนที่ถูกจุดโดยรัฐ จากนั้นก็เกิดการชุมนุมออร์แกนิก และข้อเสนอที่มากกว่าการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ การปล่อยตัวแกนนำเพื่อให้สถานการณ์การขยายตัวของการชุมนุมคลี่คลาย และเป็นการดาวอารมณ์ของราษฎรลง ถูกนำมาใช้ได้ถูกจังหวะเวลา นั่นคือโชคดีของรัฐบาลที่ประเมินสถานการณ์ขาด ปีหน้าเราจะถูกเล่นงานโดยคดีความอย่างหนักหน่วง รัฐจะผลักให้เราเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ซึ่งเป็นพื้นที่ของอำนาจรัฐ ขณะเดียวกันก็จะปรามคนที่ลุกขึ้นมาสู้หน้าใหม่ๆ ให้กลัวต่อความยุ่งยากที่จะตามมา สุดท้ายเราจะเด็ดทีละคนด้วยคดีความ โดยเหตุและปัจจัยข้างต้น 1. ข้อเสนอต่อสาธารณะจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องขยับเพดานการต่อสู้ขึ้นไปอีก ทั้งในระนาบของประเด็น และขยายฐานคนทำงานเชิงประเด็นให้แหลมคมขึ้น 2. คนที่โดนคดีความต้องใช้โอกาสนี้ตีแผ่ความอยุติธรรม และสวนกลับโดยเหตุผลและข้อเท็จจริงที่แหลมคมมากขึ้น และตรงต่อเป้าหมายมากขึ้น เปลี่ยนรับเป็นรุก และยืดการต่อสู้เพื่อรอจังหวะ 3. ส่วนคนที่ยังไม่เปิดหน้า หรือไฟยังไม่ส่องมากนัก ต้องขยายจำนวนให้เกิดการออร์แกนิก และสร้างขบวนการต่อสู้แบบหลวมๆ ไม่ต้องรวมศูนย์ แต่ต้องยึดมั่นในหลักการร่วม 4. ผู้สนับสนุนต้องเงียบและนิ่ง ไม่ให้รัฐสังเกตการเคลื่อนไหว และไม่จำเป็นต้องอยู่หน้าฉาก เพราะปีหน้ารัฐต้องเด็ดท่อน้ำเลี้ยง และคนสนับสนุนทั้งหมด เพื่อตัดเสบียงการต่อสู้ 4. สิ่งที่ต้องระวังคือการเล่นนอกกฎหมาย และความบ้าส่วนบุคคล ปีนี้แค่โหมโรง ปีหน้าคือของจริง จุดเปลี่ยนทางการเมืองปีหน้า ถ้าจะมีคง3เรื่องใหญ่ๆ 1. เกิดการคุกคามฝ่ายประชาธิปไตยอย่างหนัก จนกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว ส่งผลให้คนโกรธ จนร่วมกันลุกขึ้นมาสู้ 2. สถาบันพระมหากษัตริย์ ประกาศสู้กับราษฎรอย่างตรงไปตรงมา เกิดขบวนการล้มเจ้าอย่างเปิดเผย 3. เกิดอุบัติเหตุภายในสถาบันกษัตริย์เอง จนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ถ้าสถาบันกษัตริย์เล่นเกมนิ่ง แล้วค่อยๆทำลายขบวนประชาธิปไตย และฝ่ายประชาธิปไตยเปิดเกมขยายฐานอย่างช้าๆ ก็น่าจะเป็นอีกหลายปีกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ